ความจริงคนเรานี่ถ้าไม่เห็นความจริงจากตนเองซะแล้ว จะไปรู้จักคนอื่นได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมาก การที่เรามาเจริญสมาธิภาวนาเรามาประพฤติปฏิบัตินี่ก็เพื่อจะรู้จักความเป็นจริงของชีวิตเราเอง เมื่อรู้จักตัวเราแล้วก็จะขยายสรรพสิ่งทั้งหมดสัตว์ทั้งหลายมันก็เหมือนเหมือนกันกับเรา จึงเรียกว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดมาพร้อมกับกิเลสตัณหา เขาทั้งหลายมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันกับเรา แล้วเราก็ควรจะต้องให้อภัยกันเราเองก็ไม่ควรจะต้องผูกเวรผูกภัย อย่างนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่กลับมาหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้เกิดความสงบ ให้เกิดความเมตตาปราณี ผู้ใดมีวิหารธรรมคือความเมตตา ผู้นั้นอยู่เป็นสุข นอนเป็นสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ใครใครก็รัก ไปอยู่ในที่ป่าดงพงไพร ภูตผีปีศาจก็รัก ผีก็ฮัก บางคนนี่บอกว่าแต่คนสั่งหรือผีก็สั่ง ผีก็สั่ง คำพูดคำจาไม่ดีกิริยามารยาทการไปการมาไม่งดงาม สัตว์ก็เกลียด สัตว์ก็ชัง เมื่อวันก่อนถามพ่อใหญ่เหลาเห็นพระองค์หนึ่งไป หาหลวงปู่สิงห์ไปรดน้ำมนต์หมากัดปาก ไม่ได้กัดดำๆนี่กัดปากนี่หมากัดอาตมากำลัง